สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับณพงศ์นะครับ จังหวัดอุบลนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้นะครับนำรถ ดีๆนะครับ เดิมๆโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะครับ และตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งให้ครบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเงินสักบาทนะครับ ตัวนี้เอาไปใช้ทำมาหากินได้เลยนะครับ สาวก โตโยต้านะครับ หรือว่าพ่อค้าแม่ขายนะครับ ใครที่มองหารถบรรทุกใช้งานนะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เพราะคันนี้นะครับ ผมทำส่วนลดลงมา หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คือเจ้า โตโยต้า Hilux Revo สองจุดแปด Single Cab นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว J Plus ด้วยนะครับ มามาดูโฉมหน้ากันนะครับ ใหม่นะครับ คันนี้ใหม่มากเลยนะครับ เป็นชุดเดิมของโรงงานเลยนะครับ แต่ที่เปลี่ยนมาให้เสริมมาให้คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้และตัวนี้นะครับที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับ แม็กซิ่งนะครับ ตัวนี้พร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ และยังมีล้อกระทะนะครับ พร้อมกับยางมิชลินปี ยี่สิบสอง เลยนะครับ ใช้กันยาวๆเลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้พับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ โทนโครเมียมดำนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกลางสวยมากๆ ตัวนี้สัญลักษณ์นะครับ Hilux สองจุดแปด นะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ มือจับนะครับ โครเมียมมาพร้อมกับชุดกันรอยเลยนะครับส่วนในส่วนของคอกหรือตัวบรรทุกนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กหนากล้าเสริมด้วยชุดสเตนเลสนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไล่มาดูด้านท้ายเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับมีที่ล็อกสองชั้นเลยนะครับ ล็อกของโรงงานและตัวคอกนะครับ ตัวนี้ทำชุดล็อกไว้ให้แน่นหนามากเลยนะครับ กันชนนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับว่าออปชั่นอะไรดีๆ แล้วก็ห้องโดยสารยังสวยแค่ไหนตามมาเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ไล่จากคอนโซลหน้าเลยนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ค่อนข้างใหม่กิ๊กเลยนะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับ หรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับ สามจุดเลยนะครับ ส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นตัวเดิมโรงงานนะครับ รองรับได้หมดเลยนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม หรือเชื่อมต่อบลูทูธและมาพร้อมกับสายอาร์ค ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ ห้า สปีด มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ ส่วนในส่วนของเบาะนะครับ เป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ ยังใหม่กิ๊กเลยนะครับ และตัวนี้นะครับ ภาษีนะครับ ตัวนี้ยังเป็นปี หกแปด เลยนะครับ ปีหน้านะครับ ตัวนี้เราต่อให้นะครับ พร้อมกับพรบและประกันภัยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์นิดนึงนะครับ ตัวนี้ โอ้โห แก๊กเดียวติดนะครับ เสียงยังนิ่มนวลเลยนะครับอ่าในส่วนของเลขไมล์นะครับ เลขไมล์มา หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์จริง ๆ เลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ ว่าสวยแค่ไหนตามไปเลยครับ มา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ไล่จากฝากระโปรงเลยนะครับ เม็ดอาร์คทุกตัวนะครับ ยังอยู่ครบแผ่นรองความร้อนนะครับ เป็นตัวเดิม สติกเกอร์นะครับ แผ่นเพจมอกนะครับ จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ เป็นคันเดิม body เดิมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับ เป็นระบบช่วยเบรก เอ บี เอส อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับราคาค่างวดนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด Single Cab J Plus ปี สองพันยี่สิบ ในส่วนราคาเดิมนะครับ ผมขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับเอาส่วนลดไปเลยนะครับ หนึ่งแสน บาท พร้อมกับชุดแต่งทั้งหมดนี้ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเลยนะครับ เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถคันนี้ไปใช้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีให้คำปรึกษาคลิปหน้าเจอกันใหม่ รถเดิม รถดี SOMYONG CARCENTER สวัสดีครับ